สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม
ค่ะ
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้พอน้องออมได้ ตำเหลาทะเลครับผมใส่ข้าวปุ้นครับแซ่บๆครับผม กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องเลย มือหนวดมือครับผม มาครับพี่น้อง แซ่บๆกันในพ่อน้องออมครับผม ก่อนที่ไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มาค่ะ
มากดไลค์ถือใจกดแชร์ก็แล้วครับ มาครับมา หาข้าวหาน้ำกินกับพ่อน้องออมครับ
สายห่อ
มื้อนี้มากับแม่น้องออมครับมื้อนี้
นานๆค่ะ นานๆจะได้มาปรากฏตัว อื
นี่
ม อืม อืม
ผักครับ
ฝีมือดีเหมือนเดิม ชมตัวเอง
กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง
อืม
ใส่หอยแครง
สมก็เป็นเมืองปากน้ำเนาะของทะเลมีครบทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปไหนไกล อืม หอยแครง โอ้หอยแมง หอยนางรมหอยนางรมสุดสุดมากอ่ะ
มันสดน้ำพี่น้อง แซ่บ ฝีมือแม่น้องออมบ่ตก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใส่มือนะครับผมขออนุญาตใส่มือ
อืม
ตอนมันหนาวพี่น้อง
อืม ปลาหมึกกรอบมาก
อื้อหือ อื้อหือ
อืม
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันกับพ่อน้องออมครับ โอ้หนัวดีพี่น้องเอ้ย ผักมะเขือตรงนี้ครับ
ผักฉุนผักฉุน
กาดหิน
อีสานเอิ้นว่าอะไรนะ
กาดหิน
บ้านเราเรียกผักฉุน กินแล้วมันฉุนฉุนฉุน เหมือนกินวาซาบิ อืม อืม หอยตัวโต
หอยนางรมพี่น้อง
ๆ
ลืมบอกมัน
มาละ อืม อืม หอยนางรมสดมากเลยค่ะเต็มฝา
หอยแครง
เออหอยแครง
ตัวอะไรเนี่ย
<laughs> เต็มฝาเลย ถ้าของแบบสดจริงๆเนี่ยมันจะอย่างนี้นะ
เอาเขียเลยพี่น้อง อ่อนๆครับ แบบ
อืม
ใส่ช้อนมาได้ไหม
มันต้องใช้ช้อน
ต้องใช้ส้อม
แย่งกันกินก็อร่อยเนาะ
ง่ายๆกัน กินคนเดียวก็แซ่บครับ แซ่บพี่น้องเลย เคี่ยวเพลินเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกกรอบมาก
แซ่บแซ่บ กุ้งพี่น้อง
ปากเริ่มเจอ
เผ็ดถึงแซ่บ
อืม
ตำกวามันต้องเผ็ดๆเลยเนี่ย
แต่มันต้องเผ็ดใช่มันถึงจะอร่อย เดี๋ยว คราวหน้าถ้ามีเวลาชอบหอยนางรมมากเดี๋ยวจะทำคลิปยำหอยนางรมสูตรเราดีกว่าเนาะ
อืม
ชอบหอยนางรมมากเลยอะ พอได้กินแล้วติดใจเมื่อก่อนไม่เคยคิดจะกินเลยนะ
กินเยอะไม่ดีไม่ค่อยดีนะมันคึกมันคึก
อืม คอเลสเตอรอลสูง
อ๋อเหลือนึกว่ามันคึก
คืออะไร
ที่ใคร เบิ้งพี่น้อง อืม โอ้ย อืม
ปากเจอ โอ้ซีซาซีซานะ มะเขืออ่อนมาก
มะเขืออ่อนดีพี่น้อง อืม แซ่บ กินมาก็ได้ และนี่เวลาชีนกของแท้ เอาการเห็นไว้
อืม
นะเอา หลายมันด้วย
โอ้ซีซาซีซาเลยนะ ตอนนี้เป็นทะเลพริกแล้วนะคะเนี่ย
อืม แซ่บครับพี่น้องเอาครับพี่น้องครับ เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บอีกแบบนึงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม ช่องน้อยๆนี้นะมันเด้อครับผม มากับกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปพ่อน้องออมครับผม มาเบิ่งกันครับว่า EP หน้าพ่อน้องออมพาพี่น้องมากินหยังครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ